ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบห้า เทคนิคการตั้งคำถามเพื่อเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครกล้าบอกการตั้งคำถาม เป็นศิลปะที่สามารถใช้ได้ ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในการเจรจาการทำงาน หรือการทำความเข้าใจคนอื่น อย่างลึกซึ้งเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณตั้งคำถามอย่างชาญฉลาด และเปิดเผยความลับหรือข้อมูลที่ซ่อนอยู่จากคู่สนทนาอย่างแนบเนียนโดย ที่พวกเขารู้สึกผ่อนคลายและยินดีที่จะแบ่งปันเทคนิคที่หนึ่งการใช้คำถาม เปิดการตั้งคำถามเปิดเป็นเทคนิคที่ทรงพลังในการกระตุ้นให้คู่สนทนาเปิดใจ และแบ่งปันความคิดหรือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เพราะคำถามเปิดให้พื้นที่ในการขยายความโดยไม่จำกัดอยู่ในกรอบของคำตอบเช่น ใช่ หรือ ไม่ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเช่นแทนที่จะถามว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ซึ่งอาจทำให้คู่สนทนารู้สึกถูกคาดคั้นคุณอาจถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้ หรือสิ่งนี้มีผลกระทบต่อคุณอย่างไร คำถามเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้คู่สนทนาต้อง ขยายความแต่ยังทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณใส่ใจ และพร้อมที่จะฟังด้วยความเข้าใจตัวอย่างการใช้คำถามเปิดในชีวิตประจำวันลองจินตนาการว่าคุณเป็นหัวหน้าทีมที่ต้องการเข้าใจความกังวลของสมาชิกทีมเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ แทนที่จะถามตรงๆว่ามีปัญหาอะไรไหม ซึ่งอาจทำให้ทีมรู้สึกกดดันคุณอาจถามว่า คุณคิดว่าเราควรปรับปรุงอะไรในโปรเจกต์นี้ หรืออะไรที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับความสำเร็จของโปรเจกต์นี้ คำถามแบบนี้ช่วยให้สมาชิกทีมมีโอกาสแบ่งปัน ความคิดและมุมมองอย่างอิสระ และช่วยสร้างความรู้สึกว่าพวกเขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจการใช้คำถามเปิดในความสัมพันธ์ส่วนตัวในความสัมพันธ์ส่วนตัวการใช้คำถามเปิดช่วยสร้างความเข้าใจและความผูกพันที่ลึกซึ้งตัวอย่างเช่น หากคุณสังเกตว่าเพื่อนของคุณดูไม่ค่อยสบายใจแทนที่จะถามว่ามีอะไรผิดปกติไหม ซึ่งอาจทำให้พวกเขาตอบสั้นๆ หรือไม่เปิดใจคุณอาจถามว่า วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง หรือมีอะไรที่คุณอยากเล่าให้ฉันฟังไหม การใช้คำถามเหล่า นี้ช่วยให้เพื่อนรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการใส่ใจ และยินดีที่จะเปิดเผยความคิดของตัวเองประโยชน์ของการใช้คำถามเปิดคำถามเปิดไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นให้คู่สนทนาเปิดใจ แต่ยังทำให้บทสนทนามีความลึกซึ้งมากขึ้น และช่วยเปิดเผยรายละเอียดที่อาจถูกซ่อนเร้นนอกจากนี้การใช้คำถามเปิดยังสร้างความรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับความคิดและความรู้สึกของคนอื่น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือ ในชีวิตส่วนตัวสิ่งที่ควรระวังในการใช้คำถามเปิดแม้ว่าคำถามเปิดจะมีประโยชน์มาก แต่คุณควรระวังไม่ให้คำถามฟังดูเหมือนการสอบสวน หรือกดดันตัวอย่างเช่น การถามซ้ำๆ หรือการใช้คำถามที่เน้นผลลัพธ์มากเกินไป อาจทำให้คู่สนทนารู้สึกไม่สบายใจดังนั้น คุณควรใช้คำถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และแสดงความจริงใจในการฟังบทสรุปการใช้คำถามเปิดเป็นทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้งเมื่อคุณใช้ คำถามเปิดอย่างเหมาะสมคุณจะพบว่าไม่เพียงแต่คู่สนทนาจะยินดีที่จะแบ่งปันความคิดแต่คุณยังสามารถสร้างความผูกพันที่ยั่งยืน และสร้างบรรยากาศของความเข้าใจที่ดีระหว่างคุณกับคนรอบตัวได้อย่างง่ายดายเทคนิคที่สองการตั้งคำถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและเปิดกว้างวอน้ำเสียงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ส่งผลต่อการตอบสนองของคู่สนทนาแม้ว่าคำถามที่คุณใช้จะถูกต้องแต่หากน้ำเสียงของคุณฟังดูแข็งกร้าวหรือเร่งเร้าอาจทำให้คู่สนทนารู้สึกกดดัน หรือถูกคุกคามและเลี่ยงที่จะตอบความจริงน้ำเสียงที่อ่อนโยนและเปิดกว้างช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายซึ่งช่วยให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจและพร้อมที่จะแบ่งปันความคิดหรือข้อมูลที่ลึกซึ้งได้มากขึ้นตัวอย่างการใช้น้ำเสียงอ่อนโยนในการตั้งคำถามในที่ทำงานลองจินตนาการว่าคุณเป็นหัวหน้าทีมที่ต้องการเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในโปรเจกต์แทนที่จะถามด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดเช่นทำไมคุณถึงทำแบบนี้ซึ่งอาจทำให้ทีมรู้สึกถูกตำหนิคุณอาจใช้ น้ำเสียงที่อ่อนโยนและเป็นมิตรพร้อมคำถามว่าคุณคิดว่าอะไรที่เราน่าจะปรับปรุงในโปรเจกต์นี้ ฉันอยากฟังมุมมองของคุณน้ำเสียงที่นุ่มนวลช่วยลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการแบ่งปันน้ำเสียงที่อ่อนโยนในความสัมพันธ์ส่วนตัวในความสัมพันธ์ส่วนตัวการใช้น้ำเสียงอ่อนโยนมีผลอย่างมากในการสร้างความไว้วางใจตัวอย่างเช่นหากเพื่อนของคุณดูไม่สบายใจและคุณต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแทนที่จะถามด้วยน้ำเสียงที่เร่งเร้าเช่นเกิดอะไรขึ้น คุณบอกฉันตอนนี้คุณอาจถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่าคุณดูไม่ค่อยโอเคมีอะไรที่ฉันช่วยได้ไหม น้ำเสียงลักษณะนี้ช่วยให้เพื่อนรู้สึกว่าคุณพร้อมอมที่จะฟังและเข้าใจประโยชน์ของน้ำเสียงที่เปิดกว้างน้ำเสียงที่อ่อนโยนและเปิดกว้างช่วยให้คู่สนทนารู้สึกปลอดภัยและพร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยสร้างความรู้สึกว่าคุณมีความใส่ใจจริงใจและไม่มีเจตนาที่จะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดซึ่งส่งผลให้การสนทนามีความลึกซึ้งและสร้าง ความเข้าใจมากขึ้นข้อควรระวังในการใช้น้ำเสียงแม้ว่าน้ำเสียงอ่อนโยน จะมีประโยชน์มากแต่หากคุณใช้น้ำเสียงที่ฟังดูปลอมหรือไม่จริงใจคู่สนทนาอาจรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆดังนั้นคุณควรใช้น้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติและสื่อให้เห็นถึงความจริงใจในการสนทนานอกจากนี้ควรระวังไม่ใช้น้ำเสียงที่ดูเหมือนเอาใจมากเกินไปเพราะอาจทำให้คู่สนทนารู้สึกไม่สบายใจหรือขาดความน่าเชื่อถือบทสรุปน้ำเสียงที่อ่อนโยนและเปิดกว้างเป็นเครื่องมือ สำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในบทสนทนาเมื่อคุณใช้น้ำเสียง ที่ถูกต้องคุณจะพบว่าคู่สนทนาพร้อมที่จะเปิดใจและแบ่งปันความคิดได้มากขึ้นสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความเข้าใจแต่ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่สนทนาแน่นแฟ้นมากขึ้นและส่งผลดีต่อการทำงานร่วมกันหรือการสร้างความผูกพันในความสัมพันธ์ส่วนตัวเทคนิคที่สามการใช้คำถามที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกของคู่สนทนาการเชื่อมโยงคำถามกับความรู้สึกของ คู่สนทนาช่วยให้พวกเขาเปิดเผยความคิดหรือความลับได้ง่ายขึ้นตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการรู้ว่าคู่สนทนามีความกังวลอะไรคุณอาจถามว่าคุณรู้สึกว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้พูดไหม หรือมีอะไรที่คุณอยากให้คนอื่นเข้าใจเกี่ยวกับตัวคุณ คำถามลักษณะนี้ไม่เพียงแต่กระตุ้นให้คู่สนทนาคิดแต่ยังสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการสนทนาเทคนิคที่ สี่ การตั้งคำถามต่อเนื่องการตั้งคำถามต่อเนื่องหรือคำถามติดตาม เป็นเทคนิคที่ช่วยเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดตัวอย่าง เช่นหากคู่สนทนาตอบว่าฉันไม่ค่อยสบายใจเรื่องงานตอนนี้ คุณอาจถามต่อว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น การใช้คำถามต่อเนื่อง ช่วยเปิดเผยรายละเอียดที่ลึกซึ้ง และทำให้คุณเข้าใจสถานการณ์หรือความคิดของคู่สนทนาได้มากขึ้นเทคนิคที่ ห้า การใช้ความเงียบเพื่อรอคำตอบความเงียบเป็นแค่เรื่องมือที่ทรงพลังในการตั้งคำถามตัวอย่างเช่น หากคุณถามว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับการตัดสินใจครั้งนี้ และคู่สนทนาหยุดคิดคุณควรรอให้ผู้เขาตอบโดยไม่ต้อง เร่งเร้าความเงียบช่วยสร้างพื้นที่ให้คู่สนทนาคิดและตอบอย่างจริงใจ โดยไม่รู้สึกกดดันเทคนิคที่ หก การใช้คำถามสมมุติการตั้งคำถามสมมุติ ช่วยเปิดเผยความคิดหรือความปรารถนาที่คู่สนทนาอาจไม่กล้าบอกตรงๆตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการรู้ว่าผู้เขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงคุณอาจถามว่า ถ้าคุณสามารถเป็นอะไรได้สักอย่างในตอนนี้คุณคิดว่ามันควรจะเป็นอะไร คำถามสมมุติ ช่วยเปิดเผยความคิดที่ซ่อนอยู่โดยไม่ทำให้คู่สนทนารู้สึกถูกกดดัน เทคนิคที่ เจ็ด การใช้คำถามที่ช่วยให้คู่สนทนารู้สึกได้รับความเข้าใจตัวอย่างเช่น หากคู่สนทนารู้สึกท้อแท้คุณอาจถามว่า มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ฉันอยากช่วยแก้ปัญหานี้ให้คุณ การใช้คำถามลักษณะนี้ทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าพวกเขาได้รับการใส่ใจ และส่งเสริมให้พวกเขาเปิดเผยความคิดได้มากขึ้นเทคนิคที่ แปด การใช้คำถามที่มีคำตอบชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว คำถามที่มีคำตอบชัดเจน เป็นวิธีที่ดีในการตรวจสอบความจริงตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการ รู้ว่าคู่สนทนาได้ทำตามที่พูดหรือไม่คุณอาจถามว่า คุณได้ตรวจสอบข้อมูลที่เราคุยกันเมื่อวันก่อนหรือยัง คำถามและลักษณะนี้บีบให้คู่สนทนาต้องตอบอย่างตรงไปตรงมาเทคนิคที่ เก้า การสร้างความสนิทสนมก่อนตั้งคำถามความสนิทสนมเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกผ่อนคลาย และยินดีที่จะแบ่งปันความจริงตัวอย่างเช่น คุณอาจเริ่มการสนทนาด้วยการพูดคุยเรื่องทั่วไป ก่อนที่จะค่อยๆ ตั้งคำถามลึกซึ้งมากขึ้นเช่น เมื่อวานคุณพูดถึงโครงการใหม่ คุณรู้สึกยังไงกับคอวหามคืบหน้าตอนนี้ เทคนิคที่ สิบ การสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย คนมักจะเปิดเผยความลับหรือความรู้สึกที่ลึกซึ้งเมื่อพวกเขารู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวปลอดภัย ตัวอย่างเช่น คุณอาจใช้คำพูดว่า สิ่งที่เราคุยกันตอนนี้จะไม่ถูกเปิดเผยฉันแค่อยากเข้าใจมุมมองของคุณ คำพูดลักษณะนี้ช่วยสร้างความไว้วางใจ และกระตุ้นให้คู่สนทนาแบ่งปัน ได้อย่างเปิดใจเทคนิคที่ สิบเอ็ด การใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้คู่สนทนาวิเคราะห์ตัวเองเทคนิคนี้เน้นการกระตุ้นให้คู่สนทนาพิจารณา ความคิดหรือการกระทำของตัวเองตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้พวกเขาเปิดเผยว่าทำไมพวกเขาถึงตัดสินใจบางอย่างคุณอาจถามว่าคุณคิดว่าอะไรเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คุณตัดสินใจแบบนั้น หรือ ถ้าคุณย้อนกลับไปได้คุณจะทำอะไรแตกต่างจากเดิม คำถามเหล่านี้ช่วยให้คู่สนทนาทบทวนความคิดของตัวเอง และเปิดเผยเหตุผลที่อาจไม่เคยบอกใครมาก่อนเทคนิคที่ สิบสอง การใช้คำถามที่สร้างความเห็นใจคนมักจะเปิดเผยความลับเมื่อพวกเขารู้สึกว่าผู้ฟังเข้าใจและใส่ใจ ตัวอย่างเช่นหากเพื่อนร่วมงานกำลังประสบปัญหาคุณอาจถามว่า ฉันเห็นว่าคุณดูเครียดในช่วงนี้มีอะไรที่ฉันช่วยได้ไหม หรือคุณอยากพูดถึงสิ่งที่กำลังทำให้คุณลำบากใจหรือเปล่า การแสดงความเห็นใจผ่านคำถาม ช่วยสร้างความผูกพันและทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าพวกเขาสามารถแบ่งปันสิ่งที่ซ่อนอยู่ได้เทคนิคที่ สิบสาม การตั้งคำถามเชิงสถานการณ์การตั้งคำถามที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบัน ช่วยเปิดเผยความคิดหรือความลับที่ซ่อนอยู่ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการเข้าใจ ว่าคู่สนทนากำลังประสบปัญหาอะไรในงานคุณอาจถามว่า ในโปรเจกต์นี้มีอะไรที่คุณคิดว่าเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุด หรือคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรปรับปรุง เพื่อให้ทีมทำงานได้ดีขึ้น คำถามลักษณะนี้ช่วยเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดของปัญหาและกระตุ้นให้พวกเขาแบ่งปันอย่างเปิดเผยเทคนิคที่ สิบสี่ การใช้คำถามสมมุติเพื่อเปิดเผยความคิดคำถามสมมุติ ช่วยให้คู่สนทนาเปิดเผยความคิด หรือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่โดยไม่รู้สึกกดดันตัวอย่างเช่น คุณอาจถามว่าถ้าคุณสา มารถเปลี่ยนอะไรได้ในตอนนี้คุณอยากเปลี่ยนอะไร หรือถ้าคุณมีโอกาสทำสิ่งใหม่ ในชีวิตคุณจะเลือกทำอะไร คำถามสมมุติแบบนี้ช่วยเปิดเผยความคิดที่พวกเขาอาจไม่ได้เปิดเผยมาก่อนเทคนิคที่ สิบห้า การใช้คำถามสะท้อนความรู้สึกเทคนิคนี้เน้นการใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้คู่สนทนาทบทวนความรู้สึกของตัวเองตัวอย่างเช่น หากคุณสังเกตว่าคู่สนทนากำลังไม่สบายใจคุณอาจถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ หรือคุณคิดว่าสิ่งนี้ส่งผลต่อคุณอย่างไร การตั้งคำถาม ที่สะท้อนความรู้สึกช่วยให้คู่สนทนาเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเปิดเผยสิ่งที่พวกเขาอาจไม่ได้พูดออกมาสรุป ทั้ง สิบห้า เทคนิคนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างบทสนทนาที่มีความลึกซึ้ง และเปิดเผยความคิดหรือความลับที่คู่สนทนาอาจซ่อนเร้นอยู่สิ่งสำคัญคืออาการใช้เทคนิคเหล่านี้ ด้วยความระมัดระวังและความเคารพต่อความเป็นส่วนตัวของคู่สนทนาเพราะเป้าหมาย ไม่ได้อยู่ที่การค้นหาความลับเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การสร้างความเข้าใจและ ความผูกพันระหว่างคุณและคู่สนทนาหากคุณสนใจเทคนิคเพิ่มเติม ในการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งกับคนรอบตัวอย่าลืมกด subscribe และติดตาม เรื่องเล่าสร้างปัญญาเพื่อรับฟังหัวข้อที่น่าสนใจอีกมากมายแล้ว เจอกันในตอนต่อไปครับ